สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชา โพธิอุโมงค์ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สี่หกศูนย์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ELISA Enzyme Linked Immunosorbent Assay เชิญรับฟังได้เลยค่ะ หลักการ ELISA ELISA เป็นชื่อของการทดสอบที่ใช้หลักการทางภูมิคุ้มกันวิทยา โดยอาศัยปฏิกิริยาการจับกันจำเพาะระหว่างแอนติบอดีและแอนติเจน หลักการของ ELISA คือ การใช้แอนติบอดีหรือแอนติเจนเคลือบที่พื้นผิวของ ELISA plate จากนั้นเติมเอนไซม์ของเชื้อที่ต้องการวิเคราะห์ลงบนแอนติเจนหรือแอนติบอดี จากนั้นเมื่อเติมสารตั้งต้นการเกิดปฏิกิริยาลงไป เอนไซม์ก็จะทำปฏิกิริยาและเปลี่ยนสีเพื่อแสดง ผลการทดสอบการวัดผลของค่าสีที่เกิดขึ้น จะใช้วิธีอ่านค่าการดูดกลืนแสงด้วยเครื่องอ่านไมโครเพลต สามารถตรวจสอบในเชิงปริมาณและคุณภาพของสารที่ต้องการทดสอบได้อย่างแม่นยำ หลักการ ELISA สามารถใช้ทดสอบทางปริมาณและคุณภาพของแอนติเจนและแอนติบอดีได้ จึงนิยมใช้ในการวินิจฉัยโรคติดเชื้อจุลชีพ แบคทีเรีย ไวรัส ปรสิต เชื้อรา สารพิษของจุลชีพต่างๆ และปริมาณยาคงค้างในร่างกาย หลักการทดสอบของงาน ELISA มีสี่อย่างด้วยกันคือ Direct ELISA Indirect ELISA Sandwich ELISA และ Competitive ELISA วิธี Direct ELISA เป็นหลักการของการทดสอบ คือเคลือบ Solid Phase ด้วยแอนติบอดีที่จำเพาะต่อแอนติเจนที่ต้องการตรวจหาในสิ่งส่งตรวจ เมื่อเติมสิ่งส่งตรวจที่มีแอนติเจน แอนติเจนจะจับกับแอนติบอดีดังกล่าว หลังจากที่ล้างส่วนที่ไม่ทำปฏิกิริยาออกแล้ว เติมแอนติบอดีตัวที่สองซึ่งมีมีความจำเพาะต่อแอนติเจนที่ต้องการตรวจเช่นกัน และได้ติดฉลากด้วยเอนไซม์แล้ว ลงไปในปริมาณมากเกินพอคอนจูเกต จะทำปฏิกิริยากับแอนติเจนที่จับอยู่กับแอนติบอดีตัวแรก เมื่อทำการล้างคอนจูเกต ส่วนที่ไม่ทำปฏิกิริยาออกแล้วจะเติมซับสเตรตลงไป การเปลี่ยนแปลงของซับสเตรตจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับปริมาณแอนติเจนที่ตรวจหา สอง จะเป็นวิธี Indirect ELISA วิธีการนี้เป็นการทดสอบที่ดัดแปลงวิธี Direct ELISA ให้มีความสะดวกในการปฏิบัติมากขึ้น โดยใช้แอนติ บอดีจำเพาะตัวที่สองที่ไม่ติดฉลากด้วยเอนไซม์ และใช้แอนติบอดีที่จำเพาะต่ออิมมูโนโกลบูลินติดฉลากด้วยเอนไซม์เป็นตัวกระทำเพิ่มเติมในการทดสอบ เพื่อวัดปริมาณของแอนติบอดีตัวที่สองซึ่งจับกับแอนติเจนที่ต้องการหาตรวจหา ซึ่งจะเป็นการวัดปริมาณของแอนติเจนในสิ่งส่งตรวจโดยทางอ้อม สาม แซนด์วิช อีไลซ่า จะเป็นแอนติเจนสามารถตรวจสอบและตรวจวัดโดยวิธีแซนด์วิช อีไลซ่า วิธีนี้ใช้แอนติบอดีตรึงลงในถาดหลุม จากนั้นเติมตัวอย่างที่มีแอนติเจนที่ต้องการตรวจทิ้งให้ทำปฏิกิริยากับแอนติบอดีที่ตรึงอยู่หลังจากนั้น ล้างเติมแอนติบอดีจำเพาะต่ออีพิโทปของแอนติเจนบริเวณที่ต่างจากอีพิโทปที่แอนติบอดีตัวแรกจับอยู่ และติดฉลากเอนไซม์หลังจากล้างแอนติบอดีอิสระ เติมซับสเตรตและวัดผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งกรณีนี้อาจดัดแปลงเป็นวิธีทางอ้อมได้โดยใช้แอนติบอดีติดฉลากเอนไซม์ที่จำเพาะต่อแอนติบอดีตัวที่สอง แต่กรณีแอนติบอดีตัวที่หนึ่งและแอนติบอดีตัวที่สองต้องมาจากสัตว์ชนิดต่างกัน วิธีสุดท้ายคือ Competitive อีไลซ่า จะเป็นการทดสอบที่อาศัยแอนติบอดีผสมกับตัวอย่างแอนติเจนมาตรฐาน หรือตัวอย่างที่ต้องการตรวจ จากนั้นจะเติมลงในถาดหลุมที่เคลือบด้วยแอนติเจน ซึ่งถ้าเติมตัวอย่างมากแอนติบอดีที่จับกับแอนติเจนก้นหลุมมีน้อยลง ดังนั้นหลังจากการเติมแอนติบอดีตัวที่สองที่เชื่อมด้วยเอนไซม์และมีความจำเพาะต่อแอนติบอดีตัวแรก เพื่อใช้ตรวจสอบปริมาณแอนติบอดีตัวแรกที่จับกับก้นหลุมคล้ายกับ Indirect อีไลซ่า แต่ในกรณีนี้ตัวอย่างที่มีความเข้มข้นของแอนติเจนสูง จะทำให้ค่าดูดกลืนแสงต่ำ มีสีจางกว่าหลุมที่มีแอนติเจนความเข้มข้นต่ำ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ